วันพระเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันไหนบ้าง วันพระเดือนธันวาคม 2567 มีทั้งหมด 4 วัน วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ขึ้น 8 ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะโรง วันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ขึ้น 15 ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะโรง วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 แรม 8 ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะโรง วันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 แรม 14 ค่ำ เดือนอ้าย ปีมะโรง นั่นก็คือปฏิทินวันพระเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 สวัสดีค่ะ